สวัสดีครับพี่น้อง
มื่นมาอีกสองป้าน้องมีชุดไหนใส่บ่ล่ะ
เพื่อนหาเคียงมาเพิ่มหลายติพะนะ
เนี่ยนะแดนเซอร์รอบนี้มาเพิ่มผู้ชายเกือบ10 คนนะครับเต็มเวทีก็เขา
เออ
เดี๋ยวทุกคนครับ
ไม่อย่างจ้า
บอยอย่าเฝ้า ขึ้นเวทีหน่อยขึ้นเวทีหน่อยครับ ไหนใครคนใหม่คนเก่าอะไร
เอาไม่ได้เต้นน้ำเขาตีนั่น ไปแม่
คนใหม่ไม่อยู่ทางหน้าเลยครับ
เด็กใหม่มานั่งหน้า
เอากะทิใหม่หรือเก่าลูกมาได้กะทิเป็นใหม่เลย ลงมาเนี่ยคนใหม่เนี่ย
คนใหม่มานั่งข้างหน้า
ใหม่ปีนี้ใหม่ปีนี้มากะทิ
คนเก่าเถ่าๆเขาไม่ไงดาวอยู่ข้างหลัง เอ้า
มาครับคนใหม่คนเก่าขึ้นบนเวที
อายุเกินไม่ใช่แล้วไม่ใช่อายุเกินแล้วหรอคะ
เป็นแม่ครัวค่ะ
ไปแล้วเร็วพูดอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับจากเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าเวทีครับ รอบนี้ น้องๆซ้อมกันทุกมือ ซ้อมเพราะอะไรครับ ซ้อมเพราะว่าแฟนคลับเป็นตำหนิมาหลายว่า มันคือจังความพร้อมเพียงมันคือขาดหายไปทำไมมันไม่เหมือนกับใจเกินร้อยตั้งแต่ตอน ก่อนๆนะครับที่นี่ก็เก็บเอาคำแนะนำนะฮะพี่น้องแนะนำเขามาหรือพี่น้องเสนอแนะพี่น้องติมากก็มาปรับปรุงมาแก้ไข ตั้งแต่หยุดเขาหยุดล่าสุดวันที่เท่าไหร่ครูต้อย วันที่5ใช่ไหมครับ
วันที่ห้านะ
หยุดล่าสุดวันที่5เขาซ้อมทุกมือเลยครับแล้วก็รับแดนเซอร์เข้ามาใหม่ด้วยเพิ่มเติมมาใหม่หลายคนนะครับวันนี้จะมาเพิ่มอีก2 คนใช่ไหมครับ พรุ่งนี้มาเพิ่มอีก2 คนนะครับใส่คนใหม่ยืนขึ้นด้วยครับ คนใหม่ทั้ง5กะทิลงมาเนี่ย ไหนล่ะ ผู้หญิงกี่คนครับไหนผู้หญิงมาฝั่งนี้ครับใครเต้นหญิงบ้าง ใครเต้นหญิงบ้างครับเต้นยิ่งบอก หนูเต้นยิ่งบอกโอ้ไม่เป็นไร ได้
เต้นยิ่งขึ้นหนวดดกแท้
เอาย่ำแต่งหนาเขากับสิโกนออกหนูชื่ออะไรคะ
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
น้องมิ้น
น้องมิ้นมาจากจังหวัดไหนคะ มาจากวาปีปทุมนะครับ สวัสดีค่ะ
ชื่อฝนค่ะ มาจากอุบล
ชื่อฝนนะครับมาจากอุบลราชธานีนะครับ
ชื่ออายค่ะมาจากขอนแก่น
ชื่ออายมาจากขอนแก่น
ชื่อนอนค่ะมาจากขอนแก่น
ชื่อน็อตมาจากขอนแก่นอยู่อำเภอใดครับ
อยู่น้ำพอง
มาด้วยกันใช่ไหมครับ เป็นแฟนกันไหม
ได้
โอ้เป็นเพื่อน
เอื่อยค่ะ
อ๋อเอกกับน้อง
ฮะ
เอื่อย
เอื้อยว้าเอื้อยขึ้นหนวดไหล ชื่ออะไรคะ
ชื่อโดนัทมาจากชัยภูมิ
น้องโดนัทจากชัยภูมินะครับ แต่หน้าเหมือนซาลาเปามากเลยเหมือนหัวหน้า
อืมหน้าคือกันก็บ่หน้า
ชื่ออะไรครับ น้องเบส จากกรุงเทพ
ปอครับขอนแก่น
ไหนมานี่ มาด้วยกันไหมนี่ อ๋อมาคนละทีมันบอก
บ่แล้วเนาะ กรุงเทพกับขอนแก่นก็อยู่คนละหม้อง
เราคือผู้ชายยังไง
สวัสดีครับกะทิครับจากร้อยเอ็ดครับ
มึงคือใครเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวพี่ไม่มีอะไรนะครับ พี่น้องคือซ้อม ตอนนี้คือน้องๆเราซ้อมทุกวันนะฮะซ้อมทุกมือ ผมก็ทั้งขายบัตรทั้งไหลขายบัตรทั้งต้องมาเบิงน้องๆพร้อมนะครับ รอบนี้วันที่ 11 พระเอกท็อปนารากรมาขึ้นเวทีนะครับ แล้วเราก็ซ้อมทำโชว์ใหม่ด้วย โชว์ใหม่สำหรับที่จะใช้กับวงใหญ่ด้วยนะครับ บางโชว์พี่น้องสิได้เห็นก่อนในวันที่ 11 ที่จะถึงนี่ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยทั้งเพจ เดี๋ยวพี่ไม่มีอะไรที่จะแจกตังค์คนละ100ไปซื้อน้ำนะครับ
ฮะ ป้า บ่มีเวียกมาแจกเงินเล่นซื่อๆเนี่ย
บอแมน น้องๆซ้อมหลายมือแล้วเด้นี่
โอ้
คือจังสี่เดี๋ยวอธิบายหน่อย
เออ
คือในวงหมอลำนะครับ วันไหนที่มีงานเราถึงจะมีรายได้ วันที่มีงานทุกคนถึงจะมีค่าตัวครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วนะครับวงใจเกินร้อยเฮาในช่วงที่ไม่มีโควิด เรามีงานทุกวัน ทุกคนก็ได้ทำงานทุกวันมีค่าตัวทุกวัน แต่ตอนนี้นะครับในสถานการณ์แบบนี้ มันก็จะมีแค่งานไลฟ์สด แล้วก็งานเจ้าภาพในบางพื้นที่ที่แสดงได้ มันกับบางช่วงก็ว่างโดนเนาะก็เท่ากับว่าน้องๆก็ไม่มีรายได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันไหนที่ไม่มีงานวันซ้อม เราไม่ได้มีค่าตัวครับ คิดค่าตัวให้เฉพาะวันที่มีงานเมื่อนี้ผมกะพาพี่น้องมาเติมพลังให้น้องๆคนละ100 บาทครับ เอาหนูมารับได้เลยครับผม
เข้าแถวเข้าแถวเร็วๆ
เอามาต่อแถวสวยๆเลยเราไปนั่งที่เดิมนะครับ
ต่อ
นั่งที่เดิมก่อน อันนี้ซื้อน้ำนะครับ
ปื้อ
ถ้าเกิดว่า กินเขาวบ่ยิ้ม เดี๋ยวจะบอกว่าที่ถ้ากินเขาวบ่ยิ้มเท่าเราเงินลอยนี่ไปซื้อ ถือว่าพี่ช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ
อยู่ใจเกินร้อยมีแต่ได้กับได้ นี่จะแจกกับแจกอย่างเดียว
แจ็คกี้
เพราะว่าหัวหน้าคอยสิลงสอทอ
ยังสอทอ
สอทอกับ สมาคม อย่างล่ะ
ไอเปียไปเก็บปลามาไปเปีย
บอก อย่าลงแห้งหลายแป้นสิหัก
อ้อมหอยมันเปเปเด้อ
ปืนมีหอดฝรั่ง หัวดำหัวดอนมีหมดตัวนี่
อาดคือทั้งใส่ข้อทั้งแขนแต่ว่า
เออ อย่าเอาถอดมาติ
อย่าเอาถอดไป
คนละรอบเท่านั้นเลยหามเอาสองนะ
เอาก็หลายแท้ท่านบัด
ว้าย
คุณลุงสนัน ลุงสนันมาแล้ว อันผ่านส่วนสีน้ำเงินห้องในผม
ชอบมากเลย
ไอ้อยาก มองบันไดที่เป็นบันไดแคทวอล์กเนี่ยอยากใส่สีน้ำเงินที่
สวัสดีพี่น้อง 2,000 ท่านแล้ว
บ่ต้อง
ทั้งสั่นเลยบอก
แม่น เออบ่ต้องใส่สแตนไอ้ว่ามันสิเฮ็ดให้เวทีเบิ่งใหญ่นะ
แต่ว่าทางเทิงไทยคือเก่า
ทั้งเทิงกับใส่ที่เรา เดี๋ยวไอ้สั่งมาให้ สามชั้นใช่ไหมใช่ไหม
แม่
สามชั้นนี่เนาะมันบ่
120
แม็กธนวัฒน์นะครับพระเอก
ไปไปอาไปเอาไป
เอาน้องอาร์มได้ไป
ไปพี่อาม
อาร์มพีเอา
ครบหรือยัง
อันนี้คือให้กำลังใจน้องๆใครกินเขาบ่ยิ้มก็ ไปซื้อนะครับผม มื้อนี้วันที่อะไรแล้ว
ที่9
อ้าวอย่าลืมโพสต์ขายบัตรช่วยพี่นะครับ9 10 11เดี๋ยวได้ไล่อีก2 หมื่น
2,200 ท่านมาแล้ว
เออนะครับสั่ง2,200ใส่ซ้อมให้เบิ้งด้วยนี่คุณต้อย ซ้อมเต้นให้เบิ้งจักเพลงเนี่ย เพลงอีหยัง
นก
เอาพี่เค้กพี่เค้ก เดี๋ยวดูน้องๆซ้อมนะครับ เบิ้งน้องๆซ้อม ซ้อมให้ดูสักรอบหน่อยครับผม ซ้อมให้เบิ้งซ้อมให้เบิ้งสักรอบ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์โชว์
แม่งกับเพื่อน
ปืดนี่อย่างไรนี่หัวหน้า
นะ
แม่กับพุ่นบ่
ฝนตก
<laughs>
เอาซ้อมให้ดูสักเพลงสิครับ
สวยให้มุมนี่ แสงมันพอ พี่น้องสิซ้อมให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งโชว์ จักเพลงหนึ่งสองเพลงนะคะ
ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับผม
กดแชร์กดไลค์ด้วยนะ
แล้วก็วันที่ 11 อย่าลืมซื้อบัตรนะครับ